หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า สามหก เจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด